ข้ามไปอยู่เปิดหัวขึ้นมาเอาแล้วพี่โมงไปด้านหลังได้อยู่โอ้ยตัวนี้มันโหดข้ามไปแล้ว ไม่ค่อยลุกแล้วอุปกรณ์ด้วย ข้ามไปอยู่เกี่ยวขึ้นมา เกี่ยวขึ้นมาเกี่ยวไปโอ้โห แปดห้า หางขายาวเสิร์ฟนะครับ ข้ามมา ออกครับ แปดหกครับ ข้ามมาอยู่ ใหญ่ไปครับ อุปกรณ์เอาแล้วไปต่อเกี่ยวขึ้นมาแล้วเอาโห ไม่รู้กันครับลูกนี้ เจ็ดแปด อยู่ที่เซเตอร์ครับ ข้ามไป เสียครับเก้าเจ็ด เสิร์ฟข้ามมาอุปกรณ์เกี่ยวเล่นเองต้องข้ามไปแล้วครับ ได้อยู่เล่นเองแล้วพี่ มองไปเรียบร้อยครับสิบเจ็ดสามแต้มครับ ข้ามไป อุปกรณ์ม้วนไหมไก่เล่นไปหน่อย เสียครับ สิบแปด ข้ามไป เอาแล้ว หยอดตัวนี้ โอ้โหยังมาอยู่เหนียวชิบหาย ดีครับดีครับฟังกรรมการครับฟังกรรมการครับ เก้าสิบ กรรมการผมตัดสินโปโลน้ำมาพันกว่าแมตช์นะครับไม่ต้องกลัวครับ ข้ามมาอยู่ ไปแล้วพี่ โอ้โหแม่งเกี่ยวมาได้อีกเหนียวจริงโอ้โห ไปแล้วไปได้อยู่โอ้โห โอ้โห สิบเอ็ดเก้าเปลี่ยนแดนครับสลับแดนครับ สิบเอ็ดเก้านะครับสกอร์คือสิบเอ็ดเก้านะครับ นี่ขนาดคิวกับอ้นยังไม่ได้ลงนะ มึงเปลี่ยนชุดมาทำไม สิบเอ็ดเก้าครับ ข้ามไป เปิดขึ้นมา โอ้โหสวยเหยียบไปยังโอ้โหยังเกี่ยวมาอีก อุปกรณ์ไปแล้วยังเกี่ยวมาไม่ทันแล้วครับ สิบสิบเอ็ด หนึ่งแต้มครับเหลือหนึ่งแต้มครับ ใครเหลือออกมาครับอาจารย์ใครเสิร์ฟครับ อ๋อโอเคอยู่เฉยเสิร์ฟนะครับ สิบเอ็ดสิบนะครับ จี้มาหล่นมาครับ ไปแล้วพี่เหยียบไปโอ้โห ยังหนีอยู่ครับสิบสองสิบ ข้ามไปโอ้โห ขาเหมือนจะก้าวไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้สิบสามสิบ แรงดีจริงๆเว้ย ข้ามไปครับ เปิดมาล้มโอ้โห over นะครับอุปกรณ์ over นะครับยืนเฉยๆได้แต้มครับ เมื่อกี้ถีบปลายจมูกพี่เขาครับกูเห็นเฉียวไปแป๊บนึง สิบสี่สิบครับสี่แต้มครับอย่าเอาตีนล้วงไปหน้าเพื่อนนะครับ เปิดมาโอ้เปิดย้อนหลังไปหน่อยครับข้ามไป อุปกรณ์ เอาแล้ว โอ้โหไม่ได้ครับ สิบเอ็ดสิบสี่ แต่ไม่ห่างนะครับสามแต้มครับ ข้ามมาไม่ข้ามครับ สิบสองสิบสี่ ข้ามมาอยู่ ไปครับไป โอ้โห ใจร้อนไปหน่อยครับสิบห้าสิบสอง ข้ามมา โอ้โห แย่แล้วครับตอนนี้สิบหกสิบสองจานโอ๊ตยืนยิ้มแฉ่งเลย ข้ามไป อุปกรณ์เอาหน่อยเว้ยไปต่อ ได้ มาอุปกรณ์เอาไปมาโอ้โห สิบสามสิบหก สองแต้มครับ ข้ามไป ออกครับ สิบสี่สิบหกจี้มาเหลือสองครับ สองแต้มครับ ข้ามไปเปิดมาได้อยู่ไปต่อโอ้โหยกไม่ขึ้นแล้วครับขา สิบเจ็ดสิบสี่ เปิดข้ามมาสวย ล้มไป โอ้ สิบห้าสิบเจ็ด ยังสองแต้มอยู่นะครับ ข้ามไปเกี่ยวขึ้นมาพันอยู่ ไปโอ้โห สิบแปดสิบห้า สถานการณ์ตึงเครียดเหลือเกิน ข้ามไปอยู่ ไป ข้ามไปครับ ไปได้แล้วต้องไปบ้างแล้วพี่ไปด้านหลัง อุปกรณ์ ม้วนไปเกี่ยวขึ้นมาได้ไหมได้ไหม ออกครับ ออกครับสิบหกสิบแปด จีมาเหลือสองครับ ข้ามไป อุปกรณ์โอ้โห สิบเก้าสิบหก ขึ้นแท่นไหม ข้ามไป อุปกรณ์เอาแล้วมุนไปอีกได้อยู่โอ้โหเหนื่อยชิบหายเหยียบเองแล้วไม่ข้ามครับ สิบเจ็ดสิบเก้า ข้ามไปเปิดหัวขึ้นมา ไก่เน็ตไปครับได้ทีแล้วอุปกรณ์เอาหน่อยเว้ย โอ้โห สิบแปดสิบเก้า ข้ามไปเปิดมา ยังได้อยู่ไหมได้โอ้โห match point match point ครับ ลูกเดียวเป็นแชมป์เลย ลูกเดียวเป็นแชมป์เลยนะครับสำหรับยืนเฉยๆ ข้ามไปปิดเกมเลยไหม ไกลแล้วไปเถอะยัดเรียบร้อยครับโอ้โห ยืนเฉยๆเป็นแชมป์สองสมัยซ้อนครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณชูวิทย์นะครับคุณชูวิทย์มอบรางวัลด้วยนะครับเดี๋ยวนักกีฬาอยู่ก่อนนะครับนักกีฬา